เจอแล้วคนไทยมึงเอ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ไอ้ที่สุดวะเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่ กระสุนไฟแม่งเพิ่ม damage กระสุนด้วย
ใช่ครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันต้องเลือกอะไรเบอร์สอง
ก็ส่วนมากผมถนัดลมอ่ะไฟก็เอาไว้ทำลายศัตรูมั้งไฟก็ดีนะยิ
ลม ลมกลางก่อนลม
ง ลมแพ้ไฟครับ
ต่อที่เพื่อน
ใช่ ไป
เครื่อง
สวัสดีพี่น้องประชาชน อะไรมากมาย เงียบกันเลยยังไงเห็นผมเป็นยังไง ผมอยากเล่นเกม
ไอ้เหี้ยตู่
อะไร
ไอ้เหี้ยตู่
อะไรตัวเพื่อนเล่นเหรอหรือยังไงมากมาย
ไอ้เหี้ยตู่
แล้วเป็นคุยอะไรมากมายหรือเปล่าพี่น้องประชาชน
ไอ้เหี้ยตู่
ผมพูดไปคำเดียวเลยยังไง
แต่พูดว่าอะไรดิพี่
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยตู่กูให้มึงคำเดียวเลย
เพราะอะไร
ขอโทษขอโทษพี่น้องประชาชนผมก็ไม่มีอะไรมากมายผมก็อยากให้พี่น้องเล่นเกมอย่างสนุกสนาน
เมื่อไหร่ออก
สบายดีไหม
เมื่อไหร่ออก
แล้วสบายดีไหมพี่น้องประชาชนถ้าไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลตอนนี้
เมื่อไหร่
มีประกันสังคม30 บาทรักษาทุกโรคพี่น้องประชาชนเราก็ต้องไปรักษานะโดยเฉพาะสมองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะชอบเลย
มา พร้อมพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวยิงให้น็อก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 
ลงไปก่อนเพื่อนกูโดนไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่รู้ชื่อไม่เป็นไรหรอกพี่
โอเคครับผม
ผมตีหนึ่งนะ
ตีหนึ่ง ยิงแล้วก็คุยก่อน
โอเค
มันลงไหนวะพี่
นี่ยัดเลยเดี๋ยว
เราไม่เห็นเลย เฮ้ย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 ยัดเวนยัดกูเลย
ยัดไม่ได้
ไม่ยัดเหรอ
เออมันยัดกลางว่ะ
มาดิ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 
ใจจำด้วยเลย
หน้าผมตัวหนึ่งอะ
ตามเพื่อน
เลือดตัวรองตัวหนึ่ง
ตึก3ชั้นว่ะ เฮ้ยข้ามไปข้ามไป
กระสุนไฟมันกดใช้ไงอ่ะพี่
กระสุนไฟยิงเลยอยู่ ฟ้าเรียงฟ้าเรียง
ไอ้บนนี้ตัวนึง บนหัวผมตัวนึง
เยอะเยอะ
อุ้ย สมศรีสมศรีเจ้าของเครื่อง
ไอ้เหี้ยตู่
ไปอยู่ นี่ตรงนี้
เพื่อนเพื่อนขอยาหน่อยเพื่อนขอยาหน่อยเพื่อน
ยามีวะ วิ่งแสนเลย โอ้โหดโคตรโหด
ยังไม่ได้คุยกันสักคนเลย
โคตรโหด
ไอ้เหี้ยสมศรีกูไปก่อนเลย
สมศรี
เปิดเครื่องใช่ไหมไม่ต้องเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งนู้นมีวะพี่
ไป
เดินเลย
เดินก่อนมันจะได้ปืน
หน้าผมตัวนึง
หน้าตัวหนึ่ง
โอเคกำลังไป
นะ
ไปในบ้านในบ้าน
โอ้โหเหี้ยเต็มเลยยึดแม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระสุนหมดพี่
แต่เอง แต่แล้วเหรอ มันผมโดของ
โทษเลย เอาเลยพี่ กระสุนหมด
ดูชิ เอากระสุนอะไร
ไอ้เหี้ยผม ไม่วิกเตอร์มันหมดแม็กพอดี
ปเต้
ยาไป
หมดติ้งแล้วนะ
มีมาอีกอะข้างหลัง
ลุงหมดติ้งแล้วลุง
มีแต่แหลมนะตอนนี้น่าจะเป็นบอทเรา
เอ้ยนี่ตัวหนึ่งลุง
โอเค
น็อตลุง
สวยสวย สวยเลยพี่น้องประชาชนไป
โดดไปแล้วดักบ้านฟ้า
มา
ลุง
โอเค
สวยจัด
โอเคมันยิงว่ะ สวยสวยสวยฝันดี01พี่น้องประชาชน ขอโทษไม่ได้ตั้งใจพอดีปืนไป โอ้
เอ็มโฟเอาเอ็มโฟเลยลุง
โหความ
ไม่คุ้มเลย แต่ฮาดิเฮ้ย
โอ้โหเอาพี่น้อง
เอ้ ยลุง
ลูกซองเต็มเลย
ประชาชน ยิงมัน
ไปลุง
ยิงมันยิงมันเฮ้ยมันสู้เราสู้เรา สู้เราน็อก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  น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ผมลากมาหนึ่งอะ
สวย
หลังตึกโคตรซ่าเลยนะตัวนั้นอะ
มันทำไมมันกดปุ่มยิงไม่โดนวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ลุงคุยแล้ว โอ้โหให้ลุงคุยเมื่อกี้โอ้โห
โอ้
เออ
ยิงว่ะยิงว่ะ
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
หัวแดนหัวแดน ไปกินเอาไปกิน
ว่า
ไฟลูกหนึ่ง
ปั๊มยานะ
น็อกลุง
ไป
คนไทยป่ะเนี่ยเรื่องเดี๋ยวคุณดูคนไทยป่ะ
คนไทยแน่เลย
คนไทยคนไทยคนไทยมาคนไทยมั้ง
คุยดิคุยก่อนคุยก่อน
ไปไปไป
ลุงมาเดี๋ยวลุง
สวัสดีเป็นยังไงบ้างมายทำไมล้มฮะเป็นขาอ่อนหรือยังไงฮะ
เพื่อนมาเพื่อนมันมา
โอ้เพื่อนมา
รถมารถมา
เพื่อนมาพี่น้องประชาชน
ลากแม่งทิ้งเลย
สามเลย <laughs> ยาวกว่าร้าย
หายหาย
เก็บของก่อนนะไม่มีของเลย
โอ้โหโหเอาเรื่อง เอาเหลือง
น็อกอยู่ลุงคุยเร็ว
ลุงมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มาตัวเดียวมาตัวเดียวนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลุงกูนี่ ลุงกูนี่วิ่งมั่วเลยเนี่ย
ไปละ ไปละ ยังไงบ้างไมครับอยู่ยังไงฮะ สบายดีไหมถ้าไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาลนะพี่น้องประชาชน ตายเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุงสายมือ
แฟร์
แพ้โอเค
ลุงสายมือ
ไปดิ ไปดิ
ไป
ลุงสายมือคนวิ่งลุง
เฮ้ย
ข้างหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ย
ข้างหน้าเลย
ไป
Fall back to safe zone.
โอ้ยลุง
โอ้โหเต็มเลยพี่น้องประชาชน อะไรมากมายมันอยู่พม่าเล่นคนไทย โอ้โหโอ้โหจน
สวยลุง
สุดยอด หมดตี้เลยไหมนั่น
เฮ้ยพี่ขอเคลียร์ของก่อนได้ปะ
อ่ะ
โดดแล้วไม่รู้
ขอบคุณมากเลย
สามลูกเลยเหรอวะบักหรือลูก
สองลูกสอง
สวยลุง
สามลูก
เอ้ยลุง
ลุงเร็วลุง
มา
สามลูกลุง
พร้อมแล้วเราลุงขับ ไม่ต้องกลัว
ลุงอย่า
ลุง
จอดดีนะลุง
คว่ำนะขอร้องเลย
โอ้สามลูกเลยทุกคน
ลุงจอดดี
จอดเนินนี้ลุง
เฮ้ยลุงมันยิงอยู่
เฮ้ย เล็งก่อนได้ไหมโอ้สวยสวย ยิง น็อกยุง ไป
ลุงไปเลยไปเลย
หมด
หมดลุงหมด
โอ้หมดเลย ใครวะนั่น
เหลืออีกตี้นึงมันมาสองตี้อ่ะ
มาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ไปเลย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 
คุมโซนคุมโซน
ไปลุงโดนลาด
โอเคตอนนี้เราคุม
นี่ไงลุง
มาแล้วพี่น้องประชาชนขี่มอเตอร์ไซค์เต็มมาโอ้เฮียอะไรวะ โอ้ อะไรวะเนี่ย
ชอบอะไรของเขาวะ
โอ้โห ตกใจหมดเลย
เฮ้ยรถมา
มีไหมมี
มาเดี๋ยวลุงแทงให้พี่น้องประชาชน
มันจอดปะมันจอดนี่
โอ้ยลุง
โอ้ลุงแทงให้ลุงแทงให้โอ้มันกลางไอ้บอ
ลุง
โอ้มัน
ลุง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ลุง ลุงกระโดดไปอย่างนี้ไม่ได้ลุง
<laughs> ลุงเป็นห่วงพี่น้องประชาชนก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นห่วงจริงๆเมื่อกี้
เจ็บมากเจ็บมาก คุยมาก่อนคุยมาก่อนคุยมาก่อน
หมดปะ
หมดแล้วหมดแล้วคุยมาก่อน
น็อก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 
ลุงเร็วลุง จะซ้ำเหลือตอนนึง
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
โอเค
ถ้าเพื่อนมันไม่เจอพี่
ซ้ำมันยังไง
ตามแล้วตามแม่งให้หมดอ่ะไม่ต้องให้มันเล่น
ทำไมจะคุยกับมันพอลุง
โอ้โห หลับหมดเลย
ใจร้าย
เฮ้ยมันเปิดใหม่อะพี่เมื่อกี้อะไรวะมันบอกอะไรวะ
ยังไง เจอ ไม่อยากยิงหรอก
เฮ้ยข้างหลังมาอีก
บัก
คุณ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนสวัสดีคน ไอ้วอ
ไอ้บอด้วย แทงอีกตามสูตร
ตรงไหนอะพี่
เออ
ตายเบย
ตายเลย โอ้ได้รถแล้วได้รถแล้ว
แรกกว่าพี่กระตุกมากเลย
โอ้ยน้ำมันหมด
เฮ้ยนี่
โอ้เต็มเลยบ้าน
บ้านไหนบ้านนู้นใช่ปะ
ใช่
กี่ตัวลุง
ไม่เห็นแล้วโดนแล้วลุงโดนลุงโดน โอ้สเปรย์อยู่ได้ โอ้โหเวนเลยสโมกบังทัน
สวย
ยอดเลย
น็อกใช่เปล่า
สุดยอด
พี่อยากห้องน้ำไปพี่ไป
ดีนะมีสโมกทันพอดี
อยู่หน้าห้องน้ำตัวหนึ่งพี่
มา
น็อกอะ
เลือดเรามาเยอะจังเลย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
สุดยอด โอ้โหตีคุณภาพมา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  สุดยอด ลุงคนแรกเลยลุงโอ้โหสุดยอดเลย 4-50 ประมาณนี้เลย
โอ้โห
ลุงจอดลุงจอดใต้เดินลุง
เจ็บมากลุง
โอ้โหยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน
สวย ต่อได้ไม่รอด
โอ้โห เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเอง
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าผม
ตัวเดียวตัวเดียวมั้ง ลุงผมอยู่นี่ลุงผม
มาแล้วมาแล้วเวนใครว่ายิงกูโอ้โห
เฮ้ย
ยิงตูดลุงด้วย
ลุงผมอยู่นี่ดูลุงปาสโมกไว้นู่น
โอ้ แล้วเดี๋ยวใครมาบึ้มตรงนี้เราพี่น้องประชาชนใจเย็นๆ
ตัว
หมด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 
หมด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 
โอ้ตกใจหมดเลย เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิด
โอ้พ่อมึง เดี๋ยวใจเย็นๆว่าอยู่ตรงหน้านี่แหละ
ไหนวะลุง
ไม่มีแล้วมันระเบิดมันระเบิดมัน
ไม่ใช่
ใช่
นี่ไง
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่ง
คนยังไง นี่ไงเออนี่ไงนี่ไงตายตาย
เอ้า
โอ้
มีคูณ8นะตรงเนี้ย
สุดยอด
ทุกคนดูลุงดิทุกคนผมน็อกตรงนี้ดูลุงปลาสโมกไว้ดิ
โอ้
ปลาคนละฝั่งกันเลย
เขาเรียกว่าปลาคาดคะเนพี่
โอ้โหดีนะบังมันดีนะถ้าเกิดไม่บังมันฟุกเลยยังไงเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้บังนั้นเต็มเต็มยังไงมันก็ยิงเราได้นะเนี่ย มันเป็นเซนส์นะเซนส์ มันเป็นเซนส์อย่างหนึ่ง
เอารถอะไรมาเอารถคันนี้มาเหรอ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้พอดีเลยนะเมื่อกี้พอดีเลย
โอ้น้อยหนาเต็มเลย
ไปต่อลุง
เฮ้ย เฮ้ยคนหลังต้นไม้หลังคนหลังต้นไม้
จะลุง
โอ้โหเดี๋ยวยิงไม่ได้พอจอด
ยิงลุงยิงลุง
พี่ต้องเอารถไปวะไกลไกล
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาก
เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย
ดูก่อน นี่นอนอยู่
ตาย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 พี่ตายพี่ไป
โอ้เห็นแล้ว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  โอ้พ่อมึงน้อยหนา เดี๋ยว โอ้โหตายเลยกู สวยสวยสวย
โอ้ โหโดนซ้
เลือกคนถูกด้วย
พี่น้องประชาชนทำไมมาอย่างนี้มั่วมากเลยพี่น้อง เห็นผมเป็นอะไรทำไมต้องลงผมขนาดนี้ลุมเลย โอ้ผมแค่พาเลขาผมมา
ลุงยังไม่ตายเหรอ
ลุงก็ไม่มีอะไรมากลุงตายแล้ว ตายเลย เป็นอะไรมากมายทำไมต้องลุมผมแบบนี้ ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ บอก
ไม่รู้ไม่รู้
กูไม่รู้จะ
ไม่รู้
เพื่อนมา
พูดเลย
ไม่รู้
ไม่รู้ก็มาเลยเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้
ไงประวิตร ฮะเป็นอะไรมากมายผมซื้อนาฬิกาให้มันไม่พอใจหรือไงจะเอาเรือดำน้ำผมได้ไหมหรือไง
ว่าโดนแน่อย่าตาย
อีกสอง airdrop ตกหลังไอ้ตกในหมู่บ้านเลยนะ
Marked a location.
แต่คนไม่รู้อยู่ไหนอีกสองคนนะ
สองคน
ลุงได้กี่คิวอะลุง
ลุง13 คิวแล้วไม่ใช่ อันนี้คิวเพื่อนเนี่ยโอ้มั่ว โอ้6 คิว6 คิว
เหี้ยเอ้ยผมบอกเลยว่าแม่งเดี๋ยวแม่งโดน
ำ 40 กว่านะ
มองร้องโปรแน่เลยที่เราอ่ะไอ้เหี้ยยิงกันคนละ10 กว่า
เฮ้ย 40 กว่านะเนี่ย40กว่าเลยนะเกือบ50อ่ะ
จริงพี่เคแม่งเหี้ยกันเดี๋ยว
โอ้
โอ้โหโคตรเยอะเลยยิงกันอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันมีคนใช้ของ
กูไม่ไหวจริงๆ อะไรของกูเนี่ย โอ้มีกด skill
ข้างหน้าพี่จอดเลยเดินหน้าเต็มเลยจอด
Watch out!
เหลือ2ตัวเองตรงนั้น
เต็มเลยเต็มเลย นั่นแหละพี่สายออกมาออกสายมาตัวหนึ่ง แถวหิน
Watch out!
หลังต้นไม้ เจ็บมันอ่ะ เอา สวย
สวย
เออ
โอเคครับขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้ามารับชมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ
สวยลุง
ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ ลุงด้วยก็ รักทุกคนจุ๊บจุ๊บ
อันนี้มันนับเป็นคะแนนแรงด้วยป่ะเนี่ยพี่
โอ้บวก14นับ
โอ้โห
บวก21เอง
20 33
โอ้โห
กี่คิววะพี่ทั้งหมดอะ
46โอ้โห
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหเสียไปก่อนเจ็ดเท่ยิงอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย เหี้ย
อะไรวะ
โอ้ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยนะครับที่มายิงด้วยกัน
ลุง damage ลุง
46 เป็นลุง หมดจีเลย ลุงไปทำอะไรมาวะอยากรู้มากเลย